สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สอง สิงหาคมค่ะ หุ้นร่วง ยิวพันธบัตรปรับตัวลง เงินหยวนออฟชอร์อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็วเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอ่อนค่าลงเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆ ราคาทองพุ่งทะยานท่ามกลางบรรยากาศ Risk Off จากกระแสข่าวคุณแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจะแวะไต้หวันคืนนี้ สินค้าโภคภัณฑ์พักฐานแรงตามการอ่อนค่าของเงินหยวน ราคาน้ำมันดิบดิ่งลงจนเบรนท์ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เหรียญ จากความวิตกเศรษฐกิจถดถอยจากจีนถึงสหรัฐ แถม Fox Business รายงานว่าซาอุเตรียมผลักดันให้ โอเปก Plus เพิ่มปริมาณผลิตในการประชุมพุธนี้ เพราะดีลไว้กับคุณไบเดน เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐเดินทางไปเยือนเดือนที่แล้ว คุณป้าแนนซี่จะเล่นมุกอะไรในการร่อนลงที่ไทเป บางสำนักคาดเดาว่าอาจอ้างว่าเครื่องบินขัดข้องจนต้องจอดฉุกเฉินบนเกาะนั้นพอดี หรืออาจใช้วิธีอื่นๆ แม้แต่การตีมืนบินกลับบ้านไปโดยไม่แวะก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ตลาดวันนี้คงเต็มไปด้วยข่าวลือและกิจกรรมเก็งกำไรในระดับสูงมาก ยากจะคาดเดาเหตุการณ์ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของราคา เห็นควรให้ถือครองการลงทุนเอาไว้ก่อนค่ะ มองไปข้างหน้า ความเสี่ยงสงครามมีแนวโน้มกระตุ้นการใช้จ่ายงบประมาณป้องกันประเทศ ถือเป็นปัจจัยหนุนเงินเฟ้อในระยะยาว ประกอบกับมุมมองเศรษฐกิจหม่นหมอง บั่นทอนโอกาสขึ้นดอกเบี้ย เราเห็นช่องลงทุนทองคำ ซึ่งเพิ่งผ่านจุดต่ำสุดแล้วกลับเป็นขาขึ้นมาไม่กี่วัน น่าซื้อค่ะ เค ที Gold และ เค ที Precious นอกจากนี้ยังคงเน้นเข้าอย่างหนักหน่วง สอง กองทุน เค ที เวียดนาม เค ที อินเดีย คู่หูกำลังโต แรง ชัด ยาว เศรษฐกิจศักยภาพสูงขยายตัวแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตชัด ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ตอบโจทย์การลงทุนระยะยาว แต่คงไม่ต้องรอนานค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ เซ็ต Index เมื่อวานปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองสี่ จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นตอบรับคาดการณ์เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในอัตราชะลอลงในการประชุมอีก สาม ครั้งของปีนี้ ส่งผลดีต่อการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง แรงหนุนหลักมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงค้าปลีกและโรงไฟฟ้า ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบหก บาท หนึ่ง สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยปัจจัยจากฝั่งดอลลาร์สหรัฐที่ภาพรวมตลาดยังคงถูกกดดันว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะถดถอย และมองว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่ลดลงในรอบหลังจากนี้ โดยระหว่างวันเงินบาทหลุด สามสิบหก บาทต่อดอลลาร์ ไปแตะ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งถือว่าแข็งค่าในรอบ สาม สัปดาห์ ทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน อย่างไรก็ตามช่วงบวกของดัชนีนิกิถูกสกัดในระหว่างวัน เนื่องจากเงินเยนที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสามห้า จุด บวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ หลังจากทางการจีนเปิดเผยว่าภาคบริการของจีนยังคงมีการขยายตัวในเดือนกรกฎาคม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ด้วยตลาดถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นในกลุ่มพลังงาน และข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรประจำเดือนกรกฎาคมของสหรัฐในวันศุกร์นี้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดหกสาม จุด ลบ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปดจุดเก้าแปด จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันจันทร์โดยถูกถ่วงลงโดยหุ้นในกลุ่มพลังงาน ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก หลังจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่น่าผิดหวัง และข้อมูลบ่งชี้ว่ากิจกรรมการผลิตหดตัวลงในยูโรโซน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสี่ร้อยสามสิบหกจุดแปดหก จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหกสาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสามจุดสี่สอง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรประจำเดือนกรกฎาคมของสหรัฐในวันศุกร์นี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเรซัสตลาดนิวยอร์กค่ะ ปิดร่วงลงในวันจันทร์ลบไป สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสามดอลลาร์แปดสิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากหลายประเทศซึ่งรวมถึงจีนและสหรัฐ เปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตที่อ่อนแอ ซึ่งทำให้นักลงทุนกังวลว่าการชะลอตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาการประชุมของ โอเปก และ โอเปก พลัส ในวันพุธนี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ค่ะ ส่งมอบเดือนตุลาคมลบไป สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยดอลลาร์สามเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สี่ค่ะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคมบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ